โอ้แล้วเอจิบะนะเนาะ กวาดให้สะอาดสะอ้าน
เอ้บ่น้อยจง
สวัสดีครับญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับผมอยู่ที่วัด สัทธารมหรือว่าวัดบ้านขามนะครับตำบลบุกแกลงอำเภอสนอำเภอจอมพระนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับเดี๋ยวไป เอ่อเมื่อสักครู่นี้ผมได้ ไลฟ์สดแล้วก็ได้ถ่ายให้เห็นแล้วนะครับเดี๋ยวไป ดูว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง นะชื่นชอบตัวเลขแล้วก็เห็นที่แม่พญาตะเคียนทองที่ วัดบ้านขามอยู่ตรงด้านหลังนะครับเดี๋ยวไปดูว่า พี่เขาได้เลขอะไรเดี๋ยวไป สอบถามกันดูครับ ไปครับ นี่ฮะตรงบริเวณตรงจุดนี้ผมได้ได้ไลฟ์สดไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มีเนี่ยฮะพี่คนนี้นะครับนี่สวัสดีครับ ให้เห็นเป็นหยังเนี่ยเนี่ย
ผม
โต้หยัง
ผมเห็นเลขเก้าครับ
เลขเก้า
ครับ
อ๋อ
เก้าตัวเดียวแต่ไม่รู้เก้าอะไรครับ
อืมเคยถูกเคยถูกหวยบ่
ครับผมถูกครับ งวดงวดที่แล้วผมถูกครับสี่หก
สี่หก
ครับหกหนึ่งสี่หกผมถูก ผมถูกสองบาทครับ
อืม ถูกสองบาท
<laughs> ผมไม่มีตังค์ซื้อครับ <laughs> ผมเลยถูกสองบาท
อ๋อเขาขายอยู่ติดบาทสองบาทเนี่ย
ครับ ขายครับ
อ่าฮะ
ครับตรงตรงว่ากับพ่อผู้ใหญ่ครับ
อือฮะ
ครับผม
ครับ
ครับ
อ๋อหายเห็นเห็นเห็นตรงไหนที่ว่า
ขอบคุณครับ นี่ผมเห็นตรงเนี้ยเลขเลขเก้า
หายหายลูกๆพาไปเบิ่งไปพาไปเบิ่ง
เดี๋ยว
อันน้ำแดงมันนั่นน่ะเสสังแล้วแม่นบ่นี่
ครับ น้ำแดง ผมเห็นเลขเก้าอยู่
อ่ะเห็นเลขเก้า เนี่ยเพิ่นเห็นเลขเก้าเห็นตรงไหนบอกหน่อย
เห็น เห็นกับผมไหม
บ่ฮู้บ่ฮู้บ่ทันเห็น
เห็นกับผมไหม
ว่าเห็นตรงไหนหายตรงไหน
นี่ เห็นกับผมไหมเลขเก้าไหม
เลขเก้ามองนั้นบ่นั่นสี่เบิ่งสี่เบิ่งสี่
ครับ นี่ครับ
ที่บอกเก้าก็หยังอ่าอ่าอ่า
แต่ผมไม่รู้ว่าเก้าเก้าเก้าอย่างผมปิดไว้ก่อน
อ่าอ่าปิดอ่าปิดไว้
ครับ แต่
เปิดเปิดเปิด
แต่ผมไม่บอกนะว่าเก้า
เอา
อ้าวไม่บอกเขาจะ
ไม่บอกจะรู้ไง
ก็รู้รู้แต่เลขเก้าไงนี่
รู้แต่เลขเก้าแต่ตอนนั้นคือ
นี่ ครับนี่
บอกหาไหนไหนตรงไหน
นี่
หายตรงไหน
นี่ นี่ครับ
นี่
เก้า
ไหนนอกเก่าเนี่ย
เอา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็คนคนคนที่ว่าไม่มีศีลก็มองไม่เห็นว่าเก้าเนาะ
อ้าวมีเก่าแม่นบ่
แต่ผมเห็นเก้านะครับเก้า
มีเก้า
ครับ
มองนี้มีเก้า
ครับ
แล้วเก้าอะไร
แต่ผมไม่รู้เนาะเก้า
อืมเมื่อกี้บอกสองตัวอยู่ตัว
อะไรเก้าเจ็ดเก้าแปด
แต่ผมไม่บอกหรอก
อืม
เก้าเจ็ดเก้าแปดนี่แหละ
เก้าเจ็ดเก้าแปดอ่าเก้าแปดเก้าเจ็ดเก้าแปดว่าซั่นโอเค นะ เห็นมองนี้นะเก้าเจ็ดเก้าแปดเพิ่นว่า
ใช่แหละก็
อ๋อ
ซิลเฟอร์เลขเก้า
นี่นี่ฮะอ่าโอเคครับนี่ นี่นะครับนี่เห็นตรงนี้แหละนี่นี่นี่
นี่เนี่ย มากวาดเลยเด้อ
เก้าเจ็ดเก้าแปดเพิ่นว่าเห็นจังไดเนาะนี่ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ไผสิเห็นเอาผู้ใหญ่เห็นเลขหยังอ่ะ
ผมไม่เห็นนะตัวนี้
บ่เห็น
ไม่เห็น
อ่ะ
แต่ผมเดินมาเห็นเลขเก้าแบบแดงแป๊ดเลย
มือร้อน
อ่า
เก้า
ทั้งพุ่นทั้งพุ่นว่าเห็นเหล็กยางมาเห็นเหล็กยังก็
เลขเก้าครับ
เลขเก้า
ครับแดงแป๊ด
อ๋อแดงแดงแป๊กเลยวะนะเอ้า
แต่ไม่รู้เก้าเลย
แต่ไม่รู้เก้าอะไรแต่พอผู้ใหญ่ไม่เห็นนะตรงนี้ บ่เห็นมันบอกมาซองมึงดีๆเบิ่งอ้าวใครเห็นเลขหยังครับคอมเมนต์บอกได้เลยครับเด้อนี่ นี่นี่ตรงจุดนี้
นี่ตรงนี้มันเลขอะไรผมยัง
ผมมั่นใจว่ามีเก้า
เนาะ
หนึ่งสี่
อ๋อมีเก้า
เอาอีกแล้วเอง
ผมมั่นใจว่ามีเก้า
อ่านี่ฮะตรงนี้อ้าวมามีเก้า แต่เพิ่นบอกว่าเก้าแปดได้ตอนแรกเนาะ
อืม
เก้าแปดเก้าเจ็ดเพิ่นว่าเก้าแปดเก้าเจ็ดเพิ่นว่า ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้นี่นี่เห็น
นี่นะเห็นไหมนะ
หืม
ไม่
หายตรงไหน
จริงเลย
อันนี้ก็บอกว่าตรงนี้นะ
อันนี้แหละนี่แหละตรงนี้แหละ
นั่นไหนทำไมเขาเห็น
ทำไมเขาเห็นแต่เราไม่เห็น
ครับ
เออไม่รู้ละอ่ะ เก้าแปดเก้าเจ็ดเพิ่นว่า
เอาอยู่ที่อยู่ที่ดวงครับ
อยู่ที่ดวงเนาะ
ครับผม
อ่าอยู่ที่ดวงนะอยู่ที่ดวง
ใครเห็นก็ทักมาเลย
อืม ใครเห็นก็คอมเมนต์
อืม
ด้านล่างคลิปนะครับว่าเป็นตัวอะไรอ่ะผมเห็นแต่ว่าเห็นเหมือนกับเหล็กหาเนาะ
นั่นทักกันหากัน
แต่ผมมั่นใจว่ามีเก้าเก้าอะไรไม่รู้เนี่ยผม
นี่ นี่ฮะ
แต่ผมมั่นใจ
อ่ะนี่ฮะตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้ นะ
เดี๋ยวผมไม่นอน
เห็นเก้า
เดี๋ยวผมไม่นอนอยู่
ชื่ออะไรนะท่านชื่ออะไรนะ
ครับ
ชื่อหยัง
ซื้อรุ่นครับ
ชื่อรุ่น
ครับผม
ลูนลูน
โล้นครับ
โลนอ๋อโลนหัวโลนนี่ใช่ไหม
ครับผม
อ่า ท่านโลนท่านโลนเห็นตรงนี้ เก้าเจ็ดเก้าแปดว่างั้นนะครับเก้าเจ็ดเก้าแปดแต่ผมไม่เห็นไม่รู้ว่าเห็นตัวไหน เออมองยังไงก็ไม่เห็นแต่ว่าอย่างว่าละตาใครตามันครับ นะตาใครตามันแล้วแต่คนจะเห็นนะครับใครเห็นเลขอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้นะครับ นะเผื่อมีโชคมีลาภนะครับ
ยังไม่อ่านเลย
อ่ะ วันนี้ที่วัดบ้านขามนะครับที่วัดบ้านขามนะครับ
ขอให้มีโชคมีลาภทุกคน ครับ
โอเคครับผม
เกียนมันเกียน
ขอให้มีโชคมีลาภ
นะฮะ
สมพันเลย
ทุกคน
อ่ะนี่ที่ อ่าแม่ตะเคียนทองนะครับที่ วัดสัทธารมบ้านขามนะตำบล บุแกลงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ก็เมื่อสักสักพักหนึ่งผมก็ได้ไลฟ์สดแล้วก็ดูตัวเลข
แรงครับ
ที่
คุณแม่ ยัง
จะไม่ติด
ต้นตะเคียน แม่พญาต้นตะเคียนทองนะครับพญาแม่ต้นตะเคียนทองแล้วก็ผู้ใหญ่ก็บอกเลขไปแล้วนะครับแล้วก็ ทายก ก็ได้บอกไปแล้วนะครับอ่ะ โอเคครับผม อืม เรียบร้อยครับเรียบร้อยนะครับ นั่นแหละอ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณญาติธรรมสนมนิวารติทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็คงได้เลขแล้วครับตัวเดียวเนี่ยเพิ่นอยู่ข้างๆผมนี่แหละเพิ่นเห็นเลขเพิ่นเห็นเลขเอ
ผม่
อ
ผม เห็นแต่เลขเก้าครับ
เก้า ฮะ
ผมเห็นแต่เลขเก้า
อ่าเลขเก้าเลขเก้าก็เลขแปดตอนแรกว่าเลข
ครับเก้าแปดนี่แหละเอาเก้าแปดเก้าห้านี่แหละครับเก้าแปดก็
เก้าแปดอ่าเก้าแปดเก้าเจ็ดมันนะ กับ
นี่แหละ
อ่ากับ
เก้าแต่ผม
เห็นแป๊บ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 
อ่ะโอเคครับ
ครับ
เก้าแปดแล้วเก้าเจ็ดพนนะอ๋อบอกเป็นหยังครับ
ครับ แล้วแต่
อ่ะ คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
แล้วแต่ซื้อดูครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะสวัสดีอีกอย่างนี้เด็กหน่อยก็อยากเพิ่นอยากเข้ากล่องเนาะเอามาเอาสวัสดีสวัสดี
เดินนี้แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับอ้าว